ครูมานวดนะคะเพื่อน
เอาที่ผมมาลากไว้ให้พี่เบส
ๆอยู่ร้านบลูเบอรี่นะคะ
สบายไหมคะอาจารย์
สบายค่ะคนสวย นวดผ่อนคลายนะคะ คนสวยเจ้าของร้านนั่งอยู่นะ เว้นระยะห่างทุกคนใส่แมสนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เก้าอี้ก็เอาขึ้นมาให้คนนั่งค่ะเพราะเว้นระยะห่างค่ะ
ครับ
แล้วเขาทำมาใส่
หัวครูก็กำลัง ผมครูร่วงแล้วค่ะคุณครูก็เลยมา ทำอะไรนะผมเขาเรียกอะไรนะ
เฟนเต้ครับ เป็น detoxify
ชื่อมันใช่ไหม
ครับผมเฟนเต้
เป็นเต้
สเกลเฟนเต้
นะคะ เว้นระยะห่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้กำลังนวดผ่อนคลายนะคะ ไม่ได้ไปไหนอยู่โคราชก็นวดอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
มานวดก็เป็นการกระจายรายได้ คนนวดอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่โคราชครับ
คนโคราชนะคะ วันนี้สาวโคราชนวดให้สาวโคราชนะคะ คุณครูก็โคราชเหมือนกันนะคะ ก็เว้นระยะห่างนะคะ มีที่ฉีด เข้ามาค่ะ ตอนนี้เขาก็เอาที่อบผมมาอบให้คุณครูอยู่นะคะ แต่ว่าคุณครูไม่อยากถ่ายกลับไปค่ะ ดูแค่นวดพอนะคะ
ปิดไป3-4 วัน
เบอร์เลยใช่ไหม3-4 วันละเบอร์เลย ไม่ได้เอากลับมาด้วย
มีความสุขค่ะ มีความสุขค่ะ ได้นวดฝ่าเท้า เท้าเนี่ยพาเราเดินไปเดินมาเราต้อง ดูแลอย่างดีนะคะ ไม่งั้นเราไม่ได้ไปไหนนะคะ ถ้าเราไม่มีเท้า เราต้องให้ความสำคัญกับเท้าของเราค่ะ
โทรหาเขายัง โทรหาเขายัง
นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ
แล้วเขาว่าไง